สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของ Help Provider แล้วก็ HscrollBar นะครับ เราจะเริ่มกันที่เครื่องมือ Help Provider ก่อนนะครับ เปิดเครื่องมือ Help Provider ขึ้นมา หน้าตาของ Help Provider ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลิกไปที่ฟอร์ม 1 เปลี่ยน Maximize Box ให้เป็น False แล้วก็เปลี่ยน Minimize Box ให้เป็น False เปลี่ยน Help Button ให้เป็น True นะครับ เครื่องหมาย Help Provider ก็จะขึ้นมาบนฟอร์มของเรานะครับ คลิกที่ Text เปลี่ยน Help Navigator ให้เป็น Index นะครับ แล้วก็ Help String ให้ใส่ข้อความที่จะบอกถึง Text Box อันนี้ว่าทำงานยังไง อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เปลี่ยนเป็น Index เปลี่ยน Help String เราลองมารันกันดูนะครับ คลิกไปที่ text ใด text หนึ่งนะครับ แล้วกด F1 Help Provider ก็จะแสดงข้อความที่เราป้อนเข้าไปนะครับ หรือว่าเราจะกดที่เครื่องหมาย question แล้วไปคลิกใน text มันก็จะขึ้นเหมือนกันครับ ตัวอย่างการทำงานของ Help Provider ก็เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นเครื่องมือ HscrollBar เปิดเครื่องมือ HscrollBar ขึ้นมาครับ หน้าตาของ HscrollBar จะเป็นแถบเลื่อนๆนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน HscrollBar นะครับ ใส่ text ที่เราต้องการเลื่อน dot value ด้วยนะครับ ก็ dot to string เครื่องหมายเปิดปิด เราอยากจะให้เลื่อนค่าของอายุเนี่ยตั้งแต่ 50 ถึง 1 1 ถึง 50 นะครับ แล้วก็คลิกที่มาที่ property ของ text box อายุนะครับ ที่มาที่ property ของ HscrollBer นะครับ แล้วเปลี่ยน maximum ให้เป็น 50 minimum ให้เป็น 1 เราลองมากดรันกันดูนะครับ เลขอายุก็จะเลื่อนตาม HScrollBar ที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 50 นี่ก็เป็นตัวอย่างของ HScrollBar นะครับ การทำงานของมัน เรามาดูหน้าตาการทำงาน ของโปรแกรมของเรานะครับ เป็นโปรแกรมกรอกประวัติ ให้ใส่ชื่อนามสกุล เพศ อายุ วันเดือนปีเกิดนะครับ ช่องนี้ใส่ชื่อ อายุ แล้วก็ เลื่อนตามอายุนะครับ สมมติอายุ 26 ปี เกิดวันที่ 5 เดือน 5 ปี 2520 นะครับ ทีนี้ เขาให้กดยืนยัน กดยืนยันเรียบร้อย โปรแกรม เสร็จสิ้น ขอจบการทำงานเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ